เครื่องแขวน วิมานพระอินทร์ วิมานพระอินทร์เป็นเครื่องแขวนแบบหนึ่ง เกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งประดิษฐ์จากตาข่ายหน้าช้างและบันไดแก้วให้มีความงดงามยิ่งขึ้นในรูปของตาข่ายชายธง อุปกรณ์เครื่องใช้ในการร้อยประดิษฐ์วิมานพระอินทร์ได้แก่ โครงที่ทำจากไม้ไผ่ เหลาแบนยาวเก้านิ้วสองอัน เข็มมือ เข็มมาลัย ด้าย กรรไกร ดอกพุดตูมสดขนาดเสมอกัน หนึ่งพันห้าร้อย ดอก ดอกรัก หนึ่งร้อย ดอก ดอกขจร และดอกจำปา เจ็ด ดอก วิมานพระอินทร์เป็นการประดิษฐ์จากการร้อยตาข่ายหน้าช้าง ลายสี่ก้านสี่ดอก ที่โครงไม้ซึ่งพันผ้าเตรียมไว้สองไม้ วางไม้ให้ขนานห่างกัน สิบสอง นิ้ว ร้อยสายโยงจากไม้ที่หนึ่ง ซึ่งร้อยตาข่ายหน้าช้างไว้ตอนบน มาผูกติดกับกงอันที่สองด้านล่าง ซึ่งร้อยตาข่ายหน้าช้างไว้เช่นกัน แล้วร้อยตาข่ายเป็นม่านแหวกสองข้างด้วยดอกพุด โดยร้อยเป็นลายเกล็ด แล้วติดเซน ทุกช่องม่านผูกอุบะขาเดียวหรือตุ้งติ้ง ส่วนล่างของตาข่ายหน้าช้าง ผูกอุบะขาเดียวหรือตุ้งติ้งทุกช่อง ร้อยอุบะห้าดอกทรงเครื่องรวมหกพวง ผูกตอนล่างสามพวง ตอนบนสามพวง เมื่อเสร็จแล้วจะได้วิมานพระอินทร์ที่สวยงามสง่าแสดงภูมิปัญญาของผู้ร้อยเรียง